มาเรามารอรับเสด็จครับ
ที่มารอรับเสด็จ
แต่ทำงานอะไรครับ
ทำงานโรงพิมพ์ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ทำงานโรงพิมพ์
ขี้ขุมากเลยนะครับ
อารมณ์เหมือนกันอารมณ์ดี
ที่ทำงานเป็นพริตตี้กี่ปีแล้วครับ
แซวแซวแซว
ดีใจ มารอตั้งแต่เช้า
แล้ว
พระองค์เก่งด้วย
แล้ว มาเที่ยวด้วยมาเที่ยวใช่ไหมครับ
มารอรับเลยค่ะ มารอรับเลยค่ะ
พอเต้นในผับนี่ผู้ชายตึมเลยนะ ไม่รู้สาวจากใครมาอาผู้ชายก็มองไม่เห็นเลย
ขอให้ตรงมักกะเสม
หน้าตาก็ก็ก็ค่อนข้างจะดีชอบ แล้วแล้วทำงาน ทำธุรกิจอะไร
ไม่ครับทำบริษัทเลย
บริษัทอะไรครับ
บริษัทขายของอะไรเนี่ย ขายกระเป๋า
คุณย่ามาจากไหน
ย่าเป็นพยาบาล
แต่ตอนนี้ไม่เป็น เป็นที่โรงพยาบาลอะไร
เอามาพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นพยาบาลแต่ว่าเกษียณแล้วสิบปี วันนี้มารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่แปด
เป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้ว
เป็นปศุสัตว์อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ รอรับท่านเลยเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
คุณก็สามารถ test Facebook ลง TikTok ได้นะ
ขอถ่ายได้ไหมคะ ขอถ่ายรูปได้ไหม
ชอบใจจังเลยติดติดมากเลยโอ้โหค่ะ
สามารถกดไลค์กดแชร์มาได้นะ
อ่าส่งมาเจริญค่ะ โอ้ยเนาะ